ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสหนึ่งในตำนานที่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์มอเตอร์ไซค์ นั่นคือ Yamaha RX100 ปี 2026 สีเทาสุดพรีเมียมรถที่เคยครองใจนักบิดมานานหลายทศวรรษ โดดเด่นด้วยความดิบน้ำหนักเบาและเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ และวันนี้ Yamaha ได้นำมันกลับมาพร้อมการปรับโฉมให้เข้ากับยุคสมัย ผสมผสานสไตล์คลาสสิกกับเทคโนโลยีล้ำสมัย เพื่อให้ถูกใจทั้งนักบิดรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ที่มองหารถคู่ใจสำหรับใช้งานในเมือง สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาใน RX 100 ปี 2026 สีเทาคือดีไซน์ที่ยังคงความคลาสสิก แต่มีความคมชัดและประณีตยิ่งขึ้น ถังน้ำมันทรงหยดน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ แต่ครั้งนี้มาพร้อมสีเทาเมทัลลิกเคลือบเงาที่ดูหรูหราเมื่อกระทบแสง แผงด้านข้างออกแบบเรียบเนียนและประดับโลโก้ RX 100 ตัวโตเพิ่มเสน่ห์แบบย้อนยุครายละเอียดโครเมียมอย่างท่อไอเสียและปลายแฮนด์ให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ไม่เยอะเกินไป ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าทรงกลมสไตล์คลาสสิก แต่ใช้เทคโนโลยีเลดส่องสว่างชัดเจนและประหยัดพลังงาน ไฟเลี้ยวมีขนาดกระทัดรัดและจัดวางอย่างลงตัว ส่วนท้ายรถออกแบบเรียบง่ายพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ย้อนยุคที่กลมกลืนไปกับภาพรวมของตัวรถ ทุกองค์ประกอบดูมีความตั้งใจออกแบบอย่างชัดเจนยามาฮ่าต้องการเคารพจิตวิญญาณของ RX รุ่นเดิมในขณะเดียวกันก็ทำให้มันพร้อมโลดแล่นบนถนนยุคใหม่ ท่านั่งยังคงเอกลักษณ์ความสบายสไตล์ RX 100 ผู้ขี่นั่งในท่าตัวตรงเหมาะทั้งการขี่ในชีวิตประจำวันและการออกทริปสั้นๆความสูงเบาะเหมาะสมกับผู้ขี่ทุกสรีระ เบาะนั่งให้ความรู้สึกกระชับแต่นั่งสบายแม้ขี่ทางไกล ตำแหน่งพักเท้าจัดวางพอดีลดอาการล้าเมื่อขี่บนถนนที่มีการจราจรหนาแน่นหรือเดินทางไกล หัวใจหลักของ RX 100 ใหม่คือเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ จากเดิมเครื่องยนต์ 2 จังหวะมาเป็นเครื่องยนต์สูบเดียว 4 จังหวะที่สะอาดและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้สมรรถนะที่ตอบสนองไวและขี่ได้อย่างราบรื่น เหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองและทางโล่ง ขนาดเครื่องยนต์อยู่ในช่วงประมาณ 125-150 ซีซีให้สมดุลระหว่างความประหยัดน้ำมันและความแรง ระบบหัวฉีดของยามาฮ่าทำให้ตอบสนองคันเร่งได้แม่นยำพร้อมลดมลพิษจึงเป็นรถที่ทั้งขี่สนุกและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ความเบาของตัวรถคือจุดเด่นที่ทำให้ควบคุมง่าย น้ำหนักเบากว่ามอเตอร์ไซค์สมัยใหม่หลายรุ่น ทำให้พลิกรถได้คล่องตัวทั้งในเมืองและบนถนนที่มีโค้งเยอะ ระบบกันสะเทือนโช้คเทเลสโคปิกด้านหน้าและโช้คคู่ด้านหลังให้ความนุ่มนวลแต่มั่นคง ดูดซับแรงกระแทกได้ดีโดยไม่ทำให้รู้สึกยวบเกินไป ระบบเบรกพัฒนาให้ทันสมัยและมั่นใจมากขึ้น ดิสเบรกด้านหน้าพร้อมดรัมเบรกหรือดิสด้านหลัง และมีระบบ ABS เพิ่มความปลอดภัยให้การหยุดรถมีประสิทธิภาพและมั่นใจในทุกสภาพอากาศ ยางออกแบบให้เกาะถนนได้ดีทั้งในเมืองและถนนต่างจังหวัด ด้านเทคโนโลยียามาฮ่าเลือกให้ความสำคัญกับความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง ชุดหน้าปัดผสมระหว่างเข็มอนาล็อกและจอดิจิทัลเล็ก แสดงความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและตำแหน่งเกียร์พร้อมไฟเตือนเครื่องยนต์และแจ้งเตือนการบำรุงรักษา การจัดวางแบบนี้เหมาะกับสายขี่ที่เน้นการขับขี่มากกว่าลูกเล่น ความรู้สึกเมื่อบิดคันเร่งคือสิ่งที่ทำให้ RX100 แตกต่างเสียงท่อไอเสียได้รับการปรับให้เป็นโทนทุ้มและไพเราะ ไม่ดิบเท่ารุ่น 2 จังหวะเดิมแต่ยังให้ความรู้สึกเร้าใจและเป็นเอกลักษณ์พอที่จะทำให้คุณอยากขี่ไปเรื่อยๆ โดยไม่รีบถึงจุดหมาย บนถนนในเมือง RX100 ให้ความคล่องตัวและตอบสนองได้ทันใจ โครงรถเบาช่วยให้เปลี่ยนทิศทางได้เร็ว เหมาะกับการขี่ในสภาพการจราจรหนาแน่น ส่วนบนถนนโล่งรถสามารถรักษาความเร็วได้อย่างมั่นคงและให้ความรู้สึกปลอดภัย แม้กับผู้ขี่มือใหม่อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ดีเยี่ยม ทำให้ใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและขี่เพื่อความสนุกในวันหยุด ในด้านราคายามาฮ่าตั้งใจให้ RX100 เป็นรถที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ขี่หลากหลายกลุ่ม ในประเทศไทยถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสไตล์ สมรรถนะและชื่อเสียงที่ได้จึงเหมาะสำหรับคนที่มองหารถใช้งานทุกวัน รถคันแรกหรือแม้แต่เก็บเป็นรถสะสม การกลับมาของ Yamaha RX100 ไม่ใช่แค่การเปิดตัวรถใหม่แต่คือการชุบชีวิตตำนานมันพิสูจน์ให้เห็นว่ารถคลาสสิกสามารถกลับมาโดยยังรักษาจิตวิญญาณเดิมไว้ได้ และเมื่อผสานดีไซน์เหนือกาลเวลากับวิศวกรรมสมัยใหม่ ก็สามารถสร้างผลงานที่พิเศษอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักบิดรุ่นเก่าที่เคยสัมผัส RX100 ในอดีต หรือเป็นนักบิดรุ่นใหม่ที่เพิ่งรู้จัก นี่คือรถที่จะมอบความรู้สึกสดใหม่แต่คุ้นเคยให้คุณได้ทุกครั้งที่ขี่ ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่รวมเอาความสวยงาม ความใช้งานจริงและตำนานไว้ในคันเดียว Yamaha RX100 ปี 2026 สีเทาอาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณมันเบาคล่องตัวสร้างอย่างประณีตและที่สำคัญคือขี่สนุกนี่แหละคือจิตวิญญาณของ RX100 ที่กลับมาอีกครั้งเพื่อโลดแล่นบนถนนยุคนี้ และที่ WA Auto Review เราขอยืนยันว่านี่คือการกลับมาที่ควรค่ากับการเฉลิมฉลองอย่างแท้จริง